เป็นแบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้
เป็นไก่อีกแบบหนึ่ง
ไม่ง่วงกันเหรอ
ไม่ดูหน้าด้วย
ดูหน้าด้วย ไม่ดูเลยค่ะ โจ๊กวันใหม่ทาหลับเงือกมาก
กินโจ๊กแล้วก็มา
กินโจ๊กก็ต้อง
อย่าโทษโจ๊กโจ๊กตัวเราเลย
ที่ง่วง
คนพากินโจ๊ก
อืม
แกยากใช่ไหม
จะยากไหม
จะเก็บไว้ที่แบบที่ที่จะเก็บไว้อยากได้
เอออยากรู้
รถบ้านจะใส่เขาขอกอด
โอ้ยอะไรวะ
ขอกอด
พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ระวังระวัง
กับไปใส่มา
พี่ป๊อป hello พี่ป๊อปพี่ป๊อป
ไม่ต้องหรอกอีฟจะเป็นติ่งเลย
ก่อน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 พี่ติ่งใครเป็นพันธมิตรถ่ายเร็วถ่ายรูปกดไม่ได้
ไม่ใช่ ก็ไม่ให้ดูแฟนคลับเห็น
ก็สองวันจะได้เจอกัน
ได้เจอกว่าจะได้เจอกันต้องวันที่สิบห้าเนี่ย
อย่าตกพี่เลยนะ
สิบสี่
สี่
สิบสี่เจอเหรอ
เจอ
เจอที่ไหน
ที่เนี่ย ที่เนี่ย ที่นี่แหละ
ดูแลสุขภาพดีๆนะลูก
เจอกันวัน
มาเร็วไปลูก
ที่สิบสี่นะ